ตีบอตีสักสามไม้ก่อนให้ให้รู้ทางก่อน
อืม
เฮ้ย
สวย
โอ้ยแต่เมื่อกี้เล่นไม่ใช่อย่างนี้นี่
เฮ้ยฟุกเมื่อกี้
เฮ้ย เอาแล้วไงเอสเหนื่อยแล้วแกแกเหนื่อยแน่นอนติดเน็ตแล้วมึงใช่ไหม
โดนเอ็ดโดนแน่ชื่ออะไรนะ
เอสโดนแน่ เอส เอส
ฮะ
เอส ป่ะ F F
F F
เอฟเอฟโดนแน่
F สิบหก
อ๋อเดี๋ยวกลับด้วยกันไงแต่ผมผ่านหน้าบ้านเขาจะส่งตลอดเขาเลยอยู่ในไทยแล้วก็อยู่ในเที่ยง
อุ้ย
เอาแล้วครับ
แกเริ่มก่อนนะแกตอบมาฉัน
เขาไม่ได้โกรธนะแต่เขาจำไว้เฉย
ฉันไม่ได้ก่อนนะแต่ฉันจำแกเริ่มก่อนนะ
เออเอาแล้วเว้ย
เฮ้ย
เอ้ย
อ๋อเราจริงแล้ว ตบคืนแน่
อย่าอย่ากระแทกเลยเอ้ยอย่ากระแทก อย่ากระแทกบอลบอลมาแรงให้ให้มันเบา
เว้ย
เอ้ย
เอาจริงดิ
เออ
แกแกล้งกัน
สวย
ไม่โดน โดนแน่เอฟโดนแน่
ครับพี่ขอบคุณครับ
ป๋าสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ย
หลังเชื่อมานะครับป๋า
ป๋าพักอยู่ไหนอะ
หลังออกกำลังกายหน่อยนะ
ป๋าวันหลังมาใหม่นะป๋าเรียกหนูด้วยนะ
อยู่รอบเก้าที่ไหนแวะสาวแวะมั่ง
ตามสามพันห้า
โอ้
โอ้ย
อย่ากระแทกอย่าตกใจ
โปรแกรมหน้าโปรแกรมหน้าแข่งที่ไหน
อย่ากระตกใจตีง่ายอย่ากระแทก
อุ้ยผมมีโค้ดด้วย
ไม่ใช่โค้ชหรอก
อะไรเนี่ย
เอา ไปนะ
เมายิบหาย
อืม
เมาเมาเมาเก็บลูก
เราเก็บลูกใช่ป่ะก้มๆเงยๆเงี้ยเหรอเลือดไหลเวียนไม่ดีใช่
เอา
ไม่เมาเก็บลูก
ป่ะ
โอ้ทำไมไม่ตีไส้ลูกวะเนี่ย
โอ้ ยังยัง
เรียกหมดเลยเนี่ย
เอ้า โอ้ย อันนี้ความแค้นส่วนตัวแล้วตอนนี้
เอาเลยครับ
โอ้โหเนี่ย
มันมันมัน พอลูกมันอยู่ตรงนี้ปั๊บ ตีเลย
ไม่ไม่ขยับไปหาเหรอ
เออ เหนื่อยเลยเว้ย
วันนี้เป็นยังไงนะ
ฮะ
สี่ห้าองศา
สวยอยู่
เอาวันหน้าเอา
ยกขึ้นเลยครับ
เอาสามเหลี่ยมวิทยาศาสตร์มาด้วยดิ ยังไงมันสี่สาม
โอ้ย
ต้องเป็นองศาเลยเหรอ
เอ้าเอาแบบนั้นที่คำนวณเลย
เดี๋ยววะ เฉดแฉะหมดแล้ว ไม่ได้แล้วไป
ไปอาบน้ำก่อนครับ
<laughs>
เออมุกอ่ะ
เอา
นี่ดิ
น้ำข้างหลังนะห้องน้ำหญิงก็มีนะ
หมดไม่ได้แชร์
อะไรนะ
มันแชร์หมดแล้ว
แช่ใช่ไหม
ซ้ายชายขวา
เต็มไปหมดเลยอ่ะ
โอ้
เปียกหมดแล้ว
ที่ที่อาบน้ำใช่ไหม
เออ
ผมเกรงไม่ใช่หรอกเวลาน้ำมันเปียกปุ๊บน้ำมันเข้ายางเสร็จปั๊บยางเปิดเปิดเสร็จก็ต้องไม่มาบูททุกครั้งเลยเพราะว่ามันเปิดแล้วอ่ะ
อ่า
เออ
กาวมันขึ้นปุ๊บมันมันก็จะเอากาวเฉพาะแผ่น
เหมือนเหมือนของหนูที่เอามาให้
มันมันเป็น
ออกมันไม่ได้
ติ๊กให้อ่ะ
โรคจิตเนี่ยพอเปิดถอดปุ๊บต้องบูทปั๊บ
แล้ว
ไม่ใช่มันมันต้องบูทจริงๆเพราะว่า
ติดขอบสะกิดมันก็จะ
ใช่
กาวที่ทากับไม้มันเป็นตะปุ่มตะป่ำอย่างเงี้ย
เข้าใน เข้าในรูอะ
อ๋อ
ทาไปมันก็ไม่เรียบไง ก็หลุดอีกเหมือนเดิม
ไม่บูทเวลาบูทแล้วเนี่ยยางมันเสื่อมลงไหมหรือว่าปกติไม่เกี่ยวใช่ป่ะ
สองเดือนบูตี้ไป
ถ้าถ้าบูทคนไม่เสียบูทบูท มาไงปลาเกียรมาไงมาแบบเงียบเลยอะ
นะ
ปลาเกียรทักหลังไม่มาเลย
ป๋าแกช่วยค่าสนามเมื่อวานสองร้อย
เออ
แกก็น่าจะมาเล่นมาเป็นเพื่อนแหละ
เพื่อน
โอ้ยพี่บิ๊กเดินมาทำไมเนี่ยพี่อ่ะ
ดีไม่ลง
แกก็คงอยากมาจริงๆนั่นแหละ
ได้อย่ามา
แต่แกติดงานด่วน
พี่อับตูดเลย
หมายก็ว่าเพื่อนชวนมากินอาหารแถวนี้แจ็คเลยแวะมา
อืม อืม
อันนั้นใช่ไหมสุกี้หม้อรวมหมอ
อ๋อ
ไม่รู้
เที่ยวจริงๆเลยสองคน
ใช่ไหม
เคยได้ยิน
เหรอ
ที่ไหน ที่ไหน ฮะ
พกมา
โค้กเหรอ
อะไรโบไหมอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นกินไหนกินน้ำปลาปลาเกียรฝังใจนะสองรอบไหมเกียรไม่ได้สองรอบ
ใช่ เออ
สามหนึ่งสองรอบ
นะ
แค่บอกว่า
สามหนึ่งไอไอเซตที่แพ้นี่สิบเอ็ดเก้านะเกือบแล้ว
ใช่
คือไอเซตที่ผมแพ้ผมตามมาตั้งแต่เจ็ดสองอ่ะ
เออเนี่ยเจอกันไม่แพ้ป่ะแพ้ดิวป่ะ
แล้วมาตาม แล้วมาแพ้ดิว
แพ้ดิวที่ดูอยู่ที่ดิวอ่ะพี่คิดว่าแกกลับมาแล้วเลย
เออแพ้ดิวสิบเอ็ด แพ้ดิวสิบเอ็ดเก้าเสียดายที่เก่งถ้าถ้ามันกลับมาได้โมเมนตัมมันจะเปลี่ยน
เออ ใช่
เออ
เปลี่ยนไปก็จะกลายเป็นสามศูนย์
อืม
ได้ได้ไปสามศูนย์ได้ ผมว่านะ
ไม่ใช่บอกต้องกลับไปซ้อมอีกเออแพ้แพ้ตลอดเลย กลับไปซ้อมใหม่
ไม่ไม่รู้แล้วไงว่าต้องไปสูตรนี้ไงรอรอรวบยังไง
อืม
งั้นไม่เสร็จ ดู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 ไปสอบไปสอบเสร็จเสร็จให้มันไซส์ลงพอตกไซส์หนีหนีไม่ไปเจ็ด
ยางหมดหมดแล้วนี่
แต่ตีกับป๋าเจดไม่จำเป็นจะต้องแบบรีบไปฆ่าแกมากมาย แกไม่ใช่มวย basic แม่นอะไรขนาดนั้น
อ๋อ
คือแกก็ตุ้มไปเลยลงก็ลง
นี่ลงก็ไม่ลง
ก็คือเหมือนห้าสิบห้าสิบอะ
อ๋อ
ลงก็ลงมัน มันไม่มีลูกแบบ
เออสมกับซ้อมมันขึ้นได้นะ
ร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆหรอก
เออ
อ๋อ
มันก็คือลูกที่จะแบบ
จังหวะ
ตุ้ม
ที่มาจังหวะที่เขาเล่นยาง
ติด ไอ้สะดุดหัวเน็ตออกอย่างบ่อยๆก็ทำไมยางแบบนี้
ไม่ถอยไปรอตั้งไกล
ลื่นไหม
ไม่รู้จักมันเหมือนลื่น
นี่อ่ะ
เออ
ไม่ได้ล้างมั้ง
ว่ามันลื่น
เหงื่อแล้ว
ชื่อเหรอ
พี่พี่ก็ไม่ได้ล้าง
ผมว่าต้องเปลี่ยน
ไม่ได้ชื้นเราคน สองตัวแล้วเสียสองตัว
เออโอ้โห ไอ้นี่ตียิ่งของโล่งลงอ่ะ
อยู่ดีๆตก
เปียบอกปีนี้ต้องเอาแชมป์อมตะให้ได้นะต้องมาเลี้ยงหมูกระทะนะ
อมตะกี่คนได้เยอะนะเก่งๆไม่เยอะนะคนหลักเป็นหมื่นเนาะ
ปีปีที่แล้วได้รองแชมป์น้ำหนักเก้าสิบสี่นะ
สามสิบ เก้าสี่เก้าห้า
เออ
ตอนนั้นอ่ะ
เจอกันใหม่ๆก็ในการที่สับไปให้เพชรแล้วกันนะไอ้เพชรยังรออ่ะ
เพชรอยู่อมตะ
ไม่ไม่มันมาเข้าเจอกันชมรมที่แรกไงมันมาเข้าไง
เออ
ไอ้เพชรยังรออ่ะ
ประเภทยังรอผมยัง
เฟี้ยวอ่ะ
ตอนตอนนี้เพชรเริ่มบวม
อ้วน
ลดไม่ได้พี่
แก้มเกิมนี่โอ้ย
ก็ไหนมันตั้งใจจะลดเพราะว่ามันจะมันจะใส่งานชุดงานแต่งไง
ไม่หรอกมันมัน รถตีก็ออกไกลเยอะแล้วประมาณ
ติดเรียนเสร็จทำงานก่อน
ไม่บางทีตีสามมันก็พาไปกินอย่างเงี้ย
เออจะลดได้ไงเนาะ
เออ
อยู่แถวโซนนู้นกินหมูกระทะตีสาม
โค้กอะโค้กมาอยากกินโค้ก
นะ
ผมก็ว่าจะไปดูดู เมื่อวานก็ไปเตะบอลหมดไง
รถเหรอ
โค้ชไอ้โค้ชก่อนนี่
อ๋อโคตรใหญ่ไม่มีเหรอ
ที่ผมซื้อ น้ำแดงกับน้ำเหลืองมา
ไม่มีไม่มี
ส้มน้ำส้มโหน้ำเหลือง
น้ำเหลือง <laughs> พูดซะกินไม่ได้เลยอ่ะ
น้ำส้ม
เออน้ำเหลืองโอ้ย
ไม่ใช่น้ำเหลือง
คือสาเกตจะเสร็จแล้วแบ็คกันนะ
อ่ะ
เราแค่แบบคอย
แต่ขึ้นหน่อยเดียวอะ
คอยกระตุกสมมติแกเสิร์ฟมากระตุกไงก็ได้ให้ลูกมันหมุนนะ
แปลกว่ะไอ้ทองลูกอย่างนี้ทองรับไม่ได้แปลกว่ะ
ไม่แรกๆผมก็รับไม่ได้แรกๆถ้าถ้าโฟถ้าแบ็คแฮนด์ใครไม่แข็งแรงอ่ะ
แก
เออเหมือนนะที่พูดอ่ะเออ
แกไม่ไปนี่แกแกมาคว้าโฟเลยแกเออไอ้ไปตีอุ้มหาเอ้ยลูกลูกหน้าแฟน
โอ้ยลูกหน้าทุบหน้าอะไรชีวิตแบบ
แฟน อุ้มลูกอ่ะ
อุ้มลูกลูกไม่ติดไม้ไปเลยอ่ะออกโค้งออกเลยอ่ะ
เออ
คือปกติแกจะแบบไง
โอ้ เยี่ยนะ
ตบปั้วไปเลยก็ได้แต่นี่แกเล่นปุ๊บแม่งลูกไม่ติดยางเลย ม้วนออกเลยดีกว่าเนี่ยมันต้องตบอย่างนี้นะนี่เนาะ
เออเออ
ไม่แต่ว่าถ้าเป็นเฮดเวสครั้งแรกอะ